ปุ่มที่ 1 ก็จะเปิดฟอร์มแรกที่เราสร้างเนาะ คำสั่ง ในช่องประเภทจะใช้การดำเนินการกับฟอร์มนะคะ ใช้การดำเนินการกับฟอร์ม แล้วก็เลือกเปิดฟอร์มนะ ถัดไป ทีเนี้ย ดูตรงนี้ ฟอร์มแรกที่เป็นฟอร์มหลักของเราที่มีข้อมูลเยอะๆที่จะกรอกนะคะ ของนักเรียนชื่ออะไรให้เลือกอันนั้น ของครูชื่อฟอร์ม duck นะคะ เลือกฟอร์มแล้วก็กดถัดไปอันนี้กดถัดไป แก้ไขข้อความเป็นชื่อฟอร์มเนาะของครูก็คือแบบฟอร์ม บันทึก ข้อมูลเป็ด แล้วก็กดเสร็จสิ้นนะคะ อันนี้คือเปิดฟอร์มที่ 1 ของครู ต่อไปฟอร์มที่ 2 คลิกเหมือนเดิมนะคะ เลือกการดำเนินการกับฟอร์ม เปิดฟอร์มนะคะ กดถัดไป ฟอร์มที่ 2 ของครู คือฟอร์มที่ชื่อ type นะคะ ฟอร์มที่ชื่อ type index ไม่ต้องไปเลือกนะ เพราะ index มันคือหน้าที่เราอยู่ณปัจจุบัน ถ้านักเรียนเลือก index มันจะไม่ไปไหนเลยเลือก type แล้วก็กดถัดไป ถัดไป ตั้งชื่อฟอร์มนะคะ แบบฟอร์ม บันทึกข้อมูลประเภท ข้อมูลประเภทเป็ด กดเสร็จสิ้น ต่อไปฟอร์มที่ 3 จะเป็นฟอร์มสำหรับเปิดรายงานฟอร์มสำหรับเปิดรายงานเนาะเหมือนเดิมนะคะ คลิกไอคอนตัวเดิม ทีนี้ประเภทจะเปลี่ยนไปแล้ว ประเภทจะเปลี่ยนนะคะ เป็นการดำเนินการกับรายงาน การดำเนินการกับรายงานแล้วก็เลือกเปิดรายงาน จะสร้างปุ่มนี้ได้ก็ต่อเมื่อทำ query แล้วทำ report แล้วนะคะ กดถัดไปก็จะมีอันเดียวเนาะ query 1กดถัดไป แก้ไขข้อความนะคะ รายงานข้อมูลเป็ด เราก็กดเสร็จสิ้นก็จะได้ 3 ปุ่ม คลิกขวาบันทึกให้เรียบร้อยแล้วคลิกขวามุมมองฟอร์มดูเนาะ test ปุ่มนะคะว่ามันไปถูกไหม โอเคนะคะ เรียบร้อย